อยากได้เงินก้อนพร้อมใช้ สอง สินเชื่อของธนาคารกสิกรไทย สมัครผ่าน เค พาส เพียงแค่มีเงินเดือน เจ็ดพันห้าร้อย บาทก็สามารถสมัครได้แล้วค่ะ THANYARAT CHAD-HAI สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยกับ THANYARAT CHAD-HAI วันนี้ THANYARAT มาพร้อมกับสองสินเชื่อของธนาคารกสิกรไทย อนุมัติไวภายใน สิบห้า นาที อนุมัติสามารถนำเงินมาใช้ได้ทันทีค่ะ นั่นก็คือ Express Cash บัตรกดเงินสด แล้วก็ Express Loan สินเชื่อเงินด่วนนั่นเองค่ะ เราไปดูรายละเอียดแต่ละสินเชื่อกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับบัตรกดเงินด่วน Express Cash เป็นบัตรกดเงินสด รูดซื้อของ รูดผ่อนของ ครบจบในใบเดียวค่ะ ให้วงเงินสูงสุดถึง ห้า เท่าของรายได้ สำหรับดอกเบี้ยนะคะ อยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สูงสุดไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ จ่ายแบบลดต้นลดดอก ไม่ต้องใช้บุคคลค้ำประกัน และที่สำคัญนะคะ สามารถสมัครได้ทุกอาชีพค่ะต่อไปค่ะ เรามาดูสินเชื่อ Express Loan เงินก้อนทันใจ เป็นสินเชื่อช่วยเหลือลูกค้าเป็นทุนหมุนเวียนใช้จ่ายในชีวิตประจำวันค่ะ สามารถสมัครได้ทุกอาชีพให้วงเงินสูงสุดถึง ห้า เท่าของรายได้ค่ะ ไม่ต้องใช้บุคคลค้ำประกัน สำหรับอัตราดอกเบี้ยนะคะ ต่ำสุดอยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่ไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะสำหรับระยะการผ่อนชำระนะคะ เริ่มตั้งแต่ สิบสอง เดือน สิบแปด เดือน หรือ ยี่สิบสี่ เดือนค่ะสำหรับคุณสมบัติและก็เอกสารในการยื่นกู้ทั้งสองสินเชื่อนี้จะไม่มีอะไรแตกต่างกันนะคะสำหรับคุณสมบัตินะคะ สัญชาติไทยอายุ ยี่สิบถึงเจ็ดสิบ ปีบริบูรณ์ สำหรับพนักงานประจำนะคะ มีรายได้ตั้งแต่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทขึ้นไป สำหรับเจ้าของกิจการหรือว่าอาชีพอิสระนะคะ ต้องมีรายได้ สองหมื่น บาทขึ้นไปค่ะสำหรับพนักงานประจำนะคะ จะต้องผ่านทดลองงานไม่น้อยกว่า หก เดือน ส่วนเจ้าของกิจการหรือว่าอาชีพอิสระจะต้องประกอบธุรกิจมาแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปีค่ะท่านจะต้องมีเบอร์โทรที่สามารถติดต่อได้ ผู้ที่มีรายได้ประจำน้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ลูกค้าจะต้องเลือกชำระเงินโดยการหักบัญชีโดยอัตโนมัติ เท่านั้นค่ะ ต้องมีภาระหนี้ต่อเดือนไม่เกินเกณฑ์ธนาคารที่กำหนด และต้องไม่มีประวัติผิดชำระหนี้กับสถาบันเงินอื่นค่ะสำหรับช่องทางการสมัครนะคะ ท่านสามารถสมัครได้ สอง ช่องทางด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกค่ะ สมัครผ่าน เค พาส ท่านสามารถสมัครได้ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่มค่ะหากท่านเป็นลูกค้าของกสิกรไทยเงินเดือนผ่านธนาคารกสิกรไทยท่านสามารถสมัครผ่านแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ ไม่ต้องยื่นเอกสารใดๆเพิ่มเติม ในกรณีไม่มีบัญชีธนาคารกสิกรไทย หรือเดินบัญชีธนาคารอื่น ท่านก็สามารถสมัครผ่าน เค พาส ได้ค่ะ เพียงแค่ท่านแนบสลิปเงินเดือนเพิ่มเข้าไปค่ะสำหรับช่องทางที่สองนะคะ ท่านสามารถสมัครผ่านสาขาใกล้บ้านท่านได้เลยค่ะ สำหรับเอกสารที่ต้องเตรียมไปนะคะ คือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน และกรณีในสำเนาบัตรข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจนะคะ ท่านจะต้องแนบสำเนาทะเบียนบ้านประกอบด้วยค่ะสำหรับเอกสารแสดงรายได้นะคะ ท่านสามารถเลือกได้เพียงอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะ ได้แก่ สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดแต่ไม่เกิน สาม เดือนค่ะ หนังสือรับรองรายได้ไม่เกิน สาม เดือนค่ะ เอกสาร ห้าสิบ ทวิปีล่าสุดค่ะ และนี่ก็คือสินเชื่อเงินสดเงินก้อนนะคะ หากท่านต้องการนำไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน หรือนำไปเป็นทุนหมุนเวียนในการประกอบอาชีพ นี่คืออีกหนึ่งทางเลือกสำหรับท่านค่ะ หากท่านใดเข้ามารับชมรับฟังและฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ หากท่านชอบคลิปนี้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ